สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สิบ มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า ก็เริ่มแต่ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง นะ สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ถ้าเป็น หก ก็ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง นะ เก้า ก็ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะคะ จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะ ถ้าเพื่อนๆจะจับทางเลขคู่ก็ สี่ สี่ หก ศูนย์ สี่ หก สอง สี่ หก แปด สี่ หก สี่ เนาะ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เลขคู่เลขคี่นะคะ ต่อไปอังกฤษ ห้า กับ แปด สี่ กับ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด อันนี้เราจับไขว้ให้เลยเด้อ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด ถ้าสี่ก็ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง เจ็ดก็ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง แต่เราลงไว้ที่รัสเซียแล้วเนาะ สี่ กับ เจ็ด เนาะ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด สอง นะคะ ถ้าจะจับคู่เลขคี่ก็ ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด เก้า สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ แปด หก สี่ แปด สี่ เนาะ เลขคู่เลขคี่นะคะ ต่อไปเยอรมนี สามกับหก ห้ากับแปด แต่เราจับแปดกับหกให้เลขคู่เนาะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด สี่ แปด หก แปด แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด หก เก้า สาม แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก หก แปด ศูนย์ หรือจะเอาสาม สาม ห้า หนึ่ง สาม หก หนึ่ง หก แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง ได้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ห้ากับแปดตรงกัน สี่กับเจ็ดตรงกันเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางเด้อ จับคู่ซื้อด้วยกันนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ